สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาวันนี้มีการอัปเดตตู้มืดมานะครับแต่ว่าเราจะยังไม่พูดถึงเรื่องตู้มืดกันก่อนนะแต่ผมจะขอรีวิวตัวละครจากตู้แสงนะครับที่ออกไปแล้วนะแล้วตอนนี้มีแค่ตู้มืดนะครับตู้แสงก็น่าจะออกไปช่วง 10 โมงเช้าของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครจากตู้แสงเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าคนใช้ค่อนข้างจะเยอะนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลีกล่างๆจนไปถึงลีกบนๆเนี่ยใช้กันทุกทีมเลยนะครับสำหรับเจ้า ตัวละครตัวนี้นะครับโอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เป็นตัวละครเจ้า Brown มายากลนะครับซึ่งตำนานเนี่ยโอ้โหใช้กันแทบทุกทีมนะมันมีจุดเด่นจุดดีตรงไหนนะครับทำไมเขาถึงเลือกใช้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะครับตัวละครจากตู้กาชาโคตรแสงเจ้าตัว Brown มายากลเนี่ยผมได้ทำการอัพเลเวลจนถึง240เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทำเป็น9ดาวเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยแร่นะครับแร่มันค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษเลยนะผมคิดว่าผมต้องมีเกียร์ดีสักนิดนึงนะครับในการที่จะ เล่นเจ้าตัวนี้นะครับไม่งั้นก็เล่นเป็น hyper max ไปก่อนถ้าขึ้นเป็น9ดาวโอ้โหแร่น่าจะใช้สูงถึง 2,400 เลยนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า Brown มายากลในร่าง hyper กันดีกว่านะครับโอเคเรามาดูค่า status แบบรายละเอียดที่ยังไม่ใส่เกียร์กันดีกว่านะครับโอเคเจ้าตัว Brown มายากลเนี่ยมีค่าโจมตีกายสูงถึง1ล้านนะซึ่งเป็นตัวพลังที่ค่อนข้างจะมีพลังโจมตีกายที่ค่อนข้างจะสูงมากนะโอเคส่วนค่าพลังชีวิตเนี่ยก็สูงมากเช่นกันนะครับก็สูงถึง12ล้านนะถ้าเป็น9ดาวน่าจะโอ้โหเยอะมหาศาลนะโอเคส่วนความเร็วในการโจมตีก็เร็วมากนะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ใช้ได้นะครับ105นะและการโจมตี90ก็ถือว่าเป็นตัวชนที่ยืนหน้าเป็นกลุ่มหน้ามากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะส่วน cooldown skill ที่1 3วินาทีนะ cooldown skill ที่2 9วินาทีโอเคส่วนหลบทักษะไม่มีนะอัตราความแม่นยำทักษะ 30% นะต้าน skill 30 cooldown ranger นะครับ 5.5 เนาะเป็นตัวแสงมืดที่ cooldown ต่ำนะครับก็คือ11วินะครับถ้ายังไม่เป็น max นะโอเคส่วนค่าแร่ธาตุใช้สูงถึง 2,400 นะครับก็เป็นตัวละคร hyper ที่แร่เยอะมากนะถ้าเทียบกับเจ้าเอมิเลียตันของผมแล้วนะเอมิเลียตันเนี่ยยังโอ้1,900เองนะอันนี้อัพไป 2,000 เลยก็ถือว่าเห็นความแตกต่างกันเยอะอยู่นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทักษะกันนิดนึงนะครับว่าเจ้าบาล็อกทำอะไรได้บ้างไม่ใช่สิบาวมายากลทำอะไรได้บ้างนะครับโอเค skill ที่1นะครับโอเคเป็นการยกเลิกอมตะศัตรูทำ damage แล้วก็ทำให้กระเด็นนะครับโอ้ก็ถือว่าเป็น skill damage ที่ค่อนข้างจะดีนะมันมีกระเด็นถอยหลังในการขัดจังหวะ แอนิเมชัน skill ของฝั่งตรงข้ามนะถือว่าเป็นเรื่องดีโอเคอีกหนึ่ง skill นะครับเป็น skill buff นะครับโอเคน่าจะ buff หน้าป้อมนะครับเป็นการเพิ่มพลังชีวิตถึง 500% นะครับแล้วก็การต้านทักษะถึง 50% แถมฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 80% นะโอ้โหถือว่าเป็นการฟื้นฟูที่เยอะพอสมควรเลยนะครับโอเค ส่วนความสามารถ hyper นะครับเป็นการออก last attack การโจมตีขั้นสุดท้ายนะครับเมื่อตายก็จะ random skill 1 skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill damage หรือว่า skill buff นะครับก็ประมาณนั้นนะครับส่วนความสามารถ hyper อีกหนึ่งอย่างก็คือการขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่เขานำมาใช้หนึ่งก็คือความสามารถ hyper ของเขานั่นเองนั่นก็คือการ ปล่อยตัวหนืดนะครับก็ปล่อยตัวช้านะ มันน่าจะ combo กับไอ้พวกประเภทหยุด5วินาทีได้ดีนะ พอปล่อยไม่ได้ แถมก็ปล่อยช้าอีกโอ้โหทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยก็เล่นยากฝั่งตรงข้ามก็จะปล่อยตัวไม่ได้นะโอ้ก็ปล่อยพอจะปล่อยได้แต่ทีก็ปล่อยยากอีกนะครับใช้เวลานานในการจะปล่อยประมาณนั้นนะ ส่วนมากนะครับ9ดาวเนี่ยก็จะเลือกถ้าไม่เป็นสร้างร่างโคลนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นสร้างร่างโคลนเนาะเพราะว่าน่าจะเน้นจำนวนในการใช้ความสามารถ hyper เป็นสัดส่วนมากนะประมาณนั้นนะครับโอเคส่วนเรื่องการติดเกียร์เนี่ยผมคิดว่าเราควรมีเกียร์ดีๆสัก2ชิ้นนะในเรื่องการลดแร่นะครับ อย่างเช่นชุดฮาโลวีนอย่างเงี้ยมันมีลดแร่ 30% นะแถมบวกกับเจ้าของประดับต้นไม้คริสต์มาสนะอันนี้มันก็บวกอีก 30% มันก็เป็น 60% แล้ว แล้วก็บวกจากค่าสมบัติอีก 9% นะก็เป็นลดถึง 96% ก็ถือว่ามันลดไปเยอะมากนะถึงตัวเลขใน หน้าต่างตรงนี้นะครับมันจะแสดงแค่ 1,000 หน่วยนะแต่ว่าเข้าไปเล่นในเกมจริงๆเนี่ยโอ้โหมันลดเยอะมากนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคส่วนตัวนี้ก็ต้องติดเป็นพวกตีกายผสมกับพลังชีวิตมาด้วยนะเพราะว่าหนึ่งเลยเขามีตัวละครที่มี damage แจมมาด้วยนะประมาณนั้นนะครับ ส่วนมากก็ไปใส่ไอ้พวกโดนแน่นอนเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันดีอยู่นะหนึ่งเลยการกระเด็นของเขาที่สามารถ cancel animation ฝั่งศัตรูได้ดีนะก็คือตัดการออก skill ของเขาไปเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะถ้าใส่เป็นแม่นยำนะครับไม่ใช่สิโดนแน่นอนประมาณนั้นนะครับแต่ข้อเสียหลักๆของเขาก็คือที่เห็น บ่อยๆนะครับในการตี PVP ที่ผมเจอประจำนั่นก็คือเรื่องสถานะนะครับสถานะเนี่ยเขาเป็นตัวที่โดนสถานะง่ายมากนะถ้าเทียบกับตัว ranger สายพลังต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเจ้านาฬิกาปู่หนึ่งเลยเขามี skill buff อมตะด้วยนะก็เรื่อง damage นั่นโน่นนี่ค่าหลบก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะอย่างเงี้ยเขาก็โดนตันไปแล้วนะ ก็รู้สึกว่าค่าแฝงในการเรื่องหลบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะเจ้าบาวมายากลเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องถึกอย่างเดียวเลยนะเป็นตัวที่โดนเจมเสกได้ด้วยนะเพราะเขาไม่มี skill ความสามารถในปืนในการแปรเปลี่ยนสภาพนะครับ ก็ สวยๆกันไปนะถ้าใครมีเจมมืดก็เสกเจ้าบาวมายากลเนี่ยโอ้ได้ง่ายมากเลยนะเป็นตัวที่โดน skill ง่ายมากนะโอเคประมาณนั้นเนาะแต่ว่าเรื่องความถึกหรือการใช้ skill เนี่ยมันดีจริงไหมจริงนะครับ ก็แค่มายืนโง่ๆใช้ skill เรื่อยๆก็เน้นความสามารถในปืนในการ ยังไงล่ะ ลดการปล่อยตัวประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าแค่นี้ประโยชน์เขาก็เยอะแล้วนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ยืนถึกยืนทนยืนรับตีนได้ดีนะไม่แปลกใจเลยที่ตำนานเนี่ยเขาจะติดเกียร์แบบเลือดเยอะโอ้โหโดนแน่นอนอย่างเงี้ยโอ้โห ดีมากนะ มันเป็นอะไรที่ดีจริงๆนะไม่แปลกใจที่ตำนานเลือกใช้เจ้าบาวมายากลนะแต่ว่าข้อเสียหลักๆของเขาก็คือเรื่อง การใช้แร่ที่เยอะจนเกินไปนะถ้าทำเป็น9ดาวก็ 2,400 ที่ผมอธิบายไปเนาะประมาณนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตะลุย PVP ดีกว่านะครับว่า เจ้าบ่าวมายากลเนี่ยใน PVP มันจะโอ้โหทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยปล่อยตัวแบบได้ช้าขนาดไหนนะถ้ายิ่งเป็นทีมที่มี combo การตัวหนืดอย่างเงี้ย combo กับเจ้าหยุด5วิโอ้โหผมบอกเลยว่าบันเทิงนะทีมผมมีเจ้าแซลลี่นาฬิกาปู่นะครับเจสสิก้าแสงมีเจ้าบาวอนูบิสนะครับแล้วก็เจ้าบาวมายากลนะที่เป็นตัวหนืดนะส่วนหยุด5วินาทีมีเจ้า รีวายนะครับรีวายแล้วก็ไมกี้แล้วก็ห่วงมาด้วยเจ้าเมงูมินนะครับ3ตัวนะที่เป็นหยุด5วินาทีนะหยุดการเปิดตัว5วินาทีตัวหนึ่งก็มี4ตัวประมาณนี้นะครับเราถามว่าเล่นได้ดีไหมก็โอ้โหพอใช้ได้เลยนะไม่ใช่พอใช้ได้ดีเลยแหละดีเลยระดับหนึ่งเลยอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับประมาณนี้ พอผมลองเอาโพไซดอนออกแล้วก็เอามายากลเข้านะครับตัวชนกลุ่มหน้าผมจะมีถึง3ตัวนะซึ่งเป็น3ตัวที่ถามว่าโหดีไหมดีมากนะ1มีแต่ตัว3ตัวนี้เป็นตัวที่มีความสามารถในเปิด ตัวหนืดนะครับยิ่งยืนได้นานมากเท่าไหร่ฝั่งศัตรูเนี่ยการปล่อยตัวก็จะช้ามากขึ้นเท่านั้นนะ ประมาณนั้นนะครับแถมว่าแต่ละตัวของผมเนี่ยนาฬิกาปลูกสตันได้เนาะแถมยืนถึกมี buff อมตะให้อีกนะส่วนเจ้าบาอนุบิสก็สามารถสร้าง summon ลงศพได้นะครับก็ถือว่าเป็นการที่ไปปั่นป่วนศัตรูได้ดีนะครับส่วนมายากลนะครับก็ป่วนศัตรูได้ดีเพราะว่าเขามีการตีกระเด็นนะโอ้โหถือว่าดีมากนะครับสำหรับเจ้ามายากลอนูบิสแล้วก็เจ้าเซเลนกาปูถือว่าเป็นสายแท้ง3ตัวที่ครบเครื่องมากนะถ้าเอามาเล่นแบบ combo กันนะเอาตรงๆนะผมรู้สึกว่าณตอนนี้ จะแพ้ตัวบินนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะแพ้ตัวบินเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัวกันบินมาเลยนะหนึ่งเลยผมหวัง skill จากเจ้าม็อบไซโคในการลอบสังหารอย่างเดียวเลยนะแต่ตอนนี้เจมผมเริ่มแผงฤทธิ์แล้วนะการเสกของเขาเนี่ยเริ่มดุดันไม่เกรงใจใครนะผมรู้สึกว่าตัวบินเนี่ย damage เขาน้อยมากนะโอเคผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตอนนี้กลุ่มหลังของผมเนี่ยได้ทำการสร้างกลุ่มที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะน่าจะเจาะศัตรูได้อีกไม่นานนะแถมศัตรูก็น่าจะติดความสามารถ hyper ไอ้พวกตัวหนืดไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาเขาพัดมาแบบนี้โอเคโอกาสจะชนะเป็นของเราแล้วนะครับก็ลงน้ำแข็งแล้วก็ลูกไฟไปโอเคปิดเกมได้แบบสบายๆโอ้โหปล่อยตัวจนกระตุกเลยนะก็ ยิ่งฝั่งเราแบบว่ายังไงล่ะปล่อยตัวได้มากเท่าไหร่ฝั่งศัตรูก็ยิ่งปล่อยตัวได้น้อยลงเท่านั้นนะ มันก็เป็นความสามารถเปิดที่ยังบัฟอยู่นะสำหรับตัวหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้นะ ไปเดี๋ยวเราขอกดกันอีกสักเกมนะครับว่าเจ้าบามายากลมันเป็นยังไงบ้างนะโอเคทีมนี้นะถามว่าเจ้าบามายากลกับเจ้า ชากะหรือว่าท่านบูด้าของเรานะครับ มันแก้ทางกันขนาดนั้นไหมสำหรับบูด้า ผมมองเลยว่าก็มีส่วนอยู่นะถ้าช่วงนี้เท่าที่เห็นนะครับก็รู้สึกว่าบูด้าจะทำให้เจ้าบาว อดูบิสแล้วก็เจ้าบางมายากลเนี่ยเป็นไร้ธาตุนะซึ่งน่าจะส่งผลให้กับฝ่ายตรงข้ามตีเข้าพวกเขาเข้าได้ง่ายนะยิ่งเป็นไร้ธาตุมากเท่าไหร่นะครับเขาจะตีเราจะตีฝั่งเขาเนี่ย เบามากเท่านั้นนะเพราะว่าพวกไร้ธาตุน่าจะตีเข้าแค่ 0.5 หรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นพวกมีธาตุจะตีเข้าพวกไร้ธาตุได้ 1.5 นะอันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้เป๊ะๆนะครับใครมีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถเสริมได้เลยนะโอเคนะตอนนี้โอ้โหเจม โอ้โห พอมีตัวมายากลมาบัฟยืนถึกยืนชนเนี่ยเจมผมเนี่ยรู้สึกว่าถึกขึ้นมากเป็นพิเศษเลยนะก็ยืนแบบโอ้โหเสกฝั่งศัตรูโอ้โหเรียบร้อยนะโอเครู้เรื่องรู้มือนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเจ้าบามายากลก็รู้สึกว่า พอเข้ามาในทีมเนี่ย ทีมผมมีการอัปเกรดขึ้นนะไม่ใช่อัปเกรดในเรื่องอะไรนะน่าจะอัปเกรดในเรื่องความสามารถในเปอร์นะส่วนด้านอื่นๆเนี่ยก็ ปกติโพไซดอนไม่ได้ส่งผลกับเกมผมอะไรมากเท่าไหร่นะเพราะว่าโพไซดอนเนี่ยเขาไปส่วนมากไปทำ damage ใส่กลุ่มหลังซะมากกว่านะซึ่งกลุ่มหลังเขาบางครั้งก็มี buff อมตะซึ่งบางครั้งก็เจาะไม่เข้านะ แถมไม่มีความสามารถในเปอร์ที่ combo กับทีมตัวเองได้ด้วยนะประมาณนั้นนะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิวเจ้าบามายากลกันประมาณเท่านี้นะครับก็รู้สึกว่าไม่แปลกใจเลยที่ตำนานเลือกใช้หนึ่งเลยเป็นตัวที่มีความสามารถในเปอร์ตัวหนึ่งนะครับแถมเป็นตัวที่ยืนถึกยืนชนก็ข้อเสียก็มี2ข้อหลักๆก็คือโดนสถานะง่ายแล้วก็แร่เยอะนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะเอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวตัวแสงในตู้โคตรแสงประมาณนี้นะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม